ลูกบักหลาก็มาเลยเด้อ ตั้งไหนกว่า
บ่มีหมู่เล่นน้ำ บักหล้าบ่มีหมู่เล่นน้ำ มาเล่นนำบักหล้าแหน่ครับ
ไหนก็บักหลาแม่ นะ
เล่นน้ำผู้เดียว ร้อนหลาย
อืม
ลงถังน้ำแข็ง ป๊าด
น้ำแข็งมันมีจะก่อนเลย
น้ำเขียวมากเลยนะ ทะ
ตั้งก็เป็นผู้เฒ่าอีกครั้ง
น้ำแข็ง น้ำแข็งดิ้นได้ น้ำแข็ง
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด เด้ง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  ไปทางซ้ายเด้ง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 ไปทางขวาเด้ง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 
โอ้
ซ้ายเด้ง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 
โอ้ย
เด้ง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  หนึ่งสองสามสี่ หนึ่ง ตั้งสีดำน้ำพี่เบิ้ง
โว้ย น้ำคือเขียวนี่บ่
ไอ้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 
<laughs>
ไอ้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 
โอ๊ย เอ้า <laughs> มันร้อนหลายพี่น้อง
ไอ้แก้วน้ำเนี่ยตั้งตั้งน้ำหนักเดี๋ยวจะพี่เอาไหมนะ
หนึ่ง สองสาม
จะเพิ่ม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สี่ สี่ ห้า สิบหก เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มันต้องมุดลงไปในพู้น โอ๊ย น้ำสกปรก
ต้องกับน้ำหนักเลย เอาไป
โอ๊ย
พอใจแล้ววะ
เออ เสยขึ้นแหน่ติผมนั่น เออ โอ๊ย โอ๊ย พู้นน่ะ มาเฮ็ดรอย อากาศร้อนหลายพี่น้อง เล่นน้ำผู้เดียว
ไม่ไผเล่นน้ำเป็นคู่ด้วย
แช่น้ำ แช่น้ำอยู่ในถังนี่พู้น พู้นน้องนอนอยู่พู้น
นอนตายแขกเลย
พู้น อยู่ในร่มพู้นน้อง
ไอ้แก้วเอาเอาปืนอัปเกรดมาให้ป้าลุงมึงนะ
โอ๊ย บ่
ปืนนั่นยังอัปเกรดนะ
ปืน มาเล่นน้ำนำน้องตังเด้อจ้า เล่นน้ำผู้เดียว <laughs> ไปละจ้า